สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ ถ้าถามว่าเมื่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้ว เราควรจะต้องดูแลมันหรือเปล่าคำตอบก็คือ ก็ควรจะต้องมีคนดูแลครับ หรือจะพูดอีกในหนึ่งนะฮะก็คือว่า เมื่อเปิดเว็บไซต์แล้วยังไงก็ต้องมีสักท่านหนึ่งนะครับคอยเก็บรายละเอียดของเว็บไซต์ทั้งหมดเอาไว้ เพียงแต่ว่าคนที่จะมาคอยเก็บรายละเอียดและดูแลเว็บไซต์นั้น จะเป็นท่านเองหรือว่าจะจ้างคนนอกนะฮะเข้ามาดูแลแทน สำหรับท่านเจ้าของกิจการนะครับ และผู้ที่กำลังจะเปิดเว็บไซต์ เอาเป็นว่า ไม่ว่าท่านจะเลือกดูแลเองนะฮะหรือจะจ้างคนนอกก็ตาม เราควรจะต้องมาดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่า เมื่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ย รายละเอียดเว็บไซต์นะฮะและงานประจำต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง งานที่หนึ่งครับก็คือเป็นเรื่องของโดเมนเนมกับ Hosting นะฮะ อันเนี้ย ท่านจะต้องบันทึกไว้ว่า โดเมนเนมและ Hosting นี้ลงทะเบียนที่ไหนนะฮะและใครเป็นคนทำแล้วก็วันหมดอายุเนี่ยคือเมื่อไหร่ ชื่อโดเมนเนมและ Hosting อาจจะหมดอายุไม่ตรงกันนะฮะอาจจะเป็นวันเดียวกันหรือคนละวันก็ได้ แล้วก็ชื่อโดเมนเนมแล้วก็ Hosting นะ มันก็อาจจะจดคนละบริษัทก็ได้เหมือนกันหรือจะเป็นบริษัทเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ฉะนั้น ท่านเองจะต้องทราบว่า ทั้งเรื่องวันหมดอายุและบริษัทที่รับผิดชอบนั้นคือใครนะครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะเพื่อที่ว่าเราเองจะได้เตรียมตัวนะครับเตรียมเงินให้พร้อมนะฮะจะได้ชำระเงินก่อนที่จะหมดอายุจริง นะฮะและการเกิดปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยก็จะได้แจ้งปัญหาเนี่ยไปยังเขาเนี่ยได้ถูกต้องนะ เรื่องของโดเมนเนมและ Hosting นะครับที่ท่านต้องทราบเป็นอย่างแรกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนงานที่สองครับ ก็เป็นงานของการ เก็บรวบรวมข้อมูลของรหัสผ่านทั้งหมดนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ ซึ่งผมเองนะครับได้เคยย้ำอยู่เสมอว่าเว็บไซต์นั้น มันมีรหัสผ่านกี่อย่างที่เราจำเป็นต้องดูแลนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนะฮะดังนี้นะครับ รหัสผ่านในเว็บไซต์นะที่มีความสำคัญและจะต้องรู้นี่ก็คือว่า อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือรหัสผ่านของโดเมนเนม สองก็คือรหัสผ่านของ Hosting ครับ สามก็คือรหัสผ่าน เอฟ ที พี เอฟ ที พี นี้ก็คือรหัสผ่านที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Hosting นะครับเวลาที่เรากำลังจะอัปโหลดไฟล์นั่นเองครับ รหัสที่สี่นะฮะก็คือรหัสผ่านของฐานข้อมูล อันที่ห้าก็คือรหัสผ่านหลังร้านนะครับ หรือบางท่านก็จะเรียกว่าเป็น back end นะครับ รหัสผ่านที่หนึ่งนะฮะข้อหนึ่งถึงข้อสามนะฮะอันนี้ต้องมีแน่นอนครับนะฮะต้องมีแน่นอนเลย ส่วนรหัสผ่านข้อสี่กับข้อกับข้อห้ามันขึ้นอยู่กับว่าเว็บไซต์ของท่านเนี่ยเขียนขึ้นมาแบบไหนนะครับถ้าท่านใช้โปรแกรมเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ เช่น WordPress นะฮะอันนี้ต้องมีแน่นอน แต่ถ้าท่านเขียนเว็บนะในแบบที่ไม่ซับซ้อนนะครับ นั่นก็คืออาจจะเขียนด้วยภาษา เอช ที เอ็ม แอล เป็นหลักนะครับ ไม่มีฐานข้อมูลใดๆเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีรหัสที่สี่กับข้อห้านี้ละครับ ผมขอสรุปนะครับว่า รหัส งานของข้อหนึ่งนะฮะข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย มันเป็นงานที่ต้องจดบันทึกไว้ก็พอละแทบไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับนะฮะท่านอาจจะ ท่านเจ้าของเว็บไซต์อาจจะเป็นผู้ดูแลเองทั้งหมดเลยก็ได้ครับอันนี้พูดถึงงาน งานที่หนึ่งงานที่สองนะครับ ต่อไปครับเป็นงานที่สามครับนั่นก็คือ เป็นงานเรื่องของอีเมลนะครับ ถ้าเผื่อบริษัทของท่านนะครับใช้อีเมลภายใต้ชื่อของเว็บไซต์ด้วยนะฮะไม่ได้ใช้เป็น อีเมล ฟรีอีเมลนะฮะ Gmail Hotmail Yahoo อะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้นะแต่ใช้เป็นอีเมลภายใต้ชื่อเว็บไซต์ของท่านเองเลยเนี่ย อันเนี้ย อันนี้นะครับอาจจะต้องมีสักท่านหนึ่งนะครับคอย เป็นผู้ดูแลในระบบอีเมลนั่นก็คือว่าคอยสร้างอีเมลใหม่นะครับคอยดูแลเรื่องของรหัสผ่านนะฮะการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นผู้ที่พอมีความรู้ ความเข้าใจบ้างในเรื่องของอีเมลนะครับ อันนี้คืองานที่สามนะฮะ ต่อไปงานที่สี่ครับงานที่สี่ มันเป็นเรื่องของโปรแกรมนะฮะโปรแกรมในเว็บไซต์ อันนี้ท่านจะต้องทราบว่าเว็บไซต์ของท่านนะเขียนขึ้นมาเองโดยตรงหรือเปล่า หรือว่าเป็นใช้เว็บไซต์สำเร็จรูปเช่น WordPress Joomla เนี่ย นะครับ แล้วก็ ใครนะฮะใครเป็นผู้จัดทำเว็บไซต์ให้กับท่าน โปรแกรมเมอร์คนไหนนะฮะหรือว่าไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ข้างนอกแต่เป็นพนักงานของท่านเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะถือว่า มันมีความสำคัญมากเพราะว่าเมื่อเวลาเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์เข้าไม่ได้นะครับหรือว่าใช้มานานแล้วอยากจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่หรือว่าอยากจะอัปเดตเวอร์ชันของ WordPress ใหม่นะสิ่งเหล่านี้นะฮะเราจะได้รู้ว่าควรจะ ติดต่อไปที่ใครให้เขาดูแล นะครับ คราวนี้ งานที่กล่าวไว้สรุป ในงานที่สามและที่สี่ที่กล่าวมานี้เนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีบ้างนะครับที่ที่จะต้องทำแต่ก็ไม่บ่อยนะฮะซึ่งท่านเจ้าของเองก็ อาจจะต้องทราบไว้นะเพราะเมื่อยามเกิดปัญหานะเราจะได้รู้ว่าจะต้องติดต่อใคร นะฮะแล้วก็ให้ใครเป็นผู้รับผิดชอบดูแลแก้ไขครับ อันนี้พูดถึงงาน ที่สามกับที่สี่นะครับ สุดท้ายครับเป็นงานที่ห้าก็คือเป็นงานเรื่องของข้อมูลละคราวนี้ ข้อมูลเนื้อหาภายในเว็บไซต์ทั้งหมดนะจะเป็นทั้งตัวอักษรหรือรูปภาพก็แล้วแต่นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ นะฮะโดยธรรมชาติแล้วเนื้อหาภายในเว็บไซต์เนี่ยมันก็น่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะเช่นอาจจะมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นสินค้า เปลี่ยนที่อยู่นะฮะ ที่อยู่บริษัทเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับ เปลี่ยนรูปภาพใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนสีสันนะฮะ layout ของ เว็บไซต์ไปเลยนะฮะ ลักษณะเช่นนี้ ท่านจะให้ใครเป็นผู้รับผิดชอบครับอันนี้คือคำถามนะฮะถึงแม้ว่านะฮะเรื่องของเอ่อเนื้อหาเว็บไซต์เนี่ยเราจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ตามแต่เราก็จะต้องทราบว่าจะให้โปรแกรมเมอร์นะฮะคนไหน เป็นคนทำ หรือว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยท่านจะรับผิดชอบเองนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะ ฉะนั้น ข้อห้านี้ มันก็เหมือนกับงาน routine ก็คืองานประจำนะฮะ ที่อาจจะต้องมีให้ทำทุกวันหรือถ้าเบาหน่อยนะฮะก็อาจจะต้องมีทำทุกสัปดาห์ ซึ่งสังเกตให้ดีนะครับว่า เว็บไซต์ที่ต้องอัปเดตข้อมูลบ่อยๆเช่นนี้นะฮะเช่นแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่เว็บไซต์เล็กๆแล้วนะฮะ มันจะต้องใช้ระบบโปรแกรมและมีฐานข้อมูลทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นคงจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ท่านจะต้องหาคนดูแลแน่นอนเพราะมันจะต้องมีการ backup ข้อมูลเนี่ยตลอดเวลานะฮะแล้วก็ทุก ทุกๆวันเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมมีแนวทางให้ท่านได้พิจารณานะครับเกี่ยวกับการดูแลเว็บไซต์เนี่ยดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าหากท่านยังไม่เคยทำเว็บไซต์เลยนะครับท่านเจ้าของกิจการเนี่ยยังไม่เคยทำเว็บไซต์เลยหรือว่าอาจจะ มีโดเมนเนมนะจดโดเมนเนมไว้เพียงอย่างเดียว นะฮะมีเว็บไซต์แล้วเคยมีเว็บไซต์แล้วแต่ว่าปล่อยร้างไว้นานแล้วนะ นานเลยนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้ท่านใช้บริการของทีมงาน หรือบริษัทที่เขา มีให้บริการเป็นแพ็กเกจเลยนะครับนะฮะหรือเป็นชุดเว็บไซต์ราคาไม่แพงนะฮะก็คือว่าทั้งชุดเลยมันจะมีทั้งโดเมนเนมมี hosting แล้วก็มีโปรแกรมให้ใช้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเสียค่าบริการเหมารวมเลยว่าเออ เป็นปีนะครับซึ่งก็อยู่ที่ไม่กี่พันบาทนะฮะแล้วแต่เนื้อที่ที่ท่านจะเลือกนะฮะ แล้วเขาก็จะดูแลทุกสิ่งเลยฮะทุกสิ่งเลยให้หมดเลยตลอดทั้งปีนะ ซึ่งบริการเว็บไซต์เป็นแพ็กเกจนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมาก ซึ่งผมก็มีให้บริการนะครับ โดยทั้งแพ็กเกจเนี่ยนะฮะ ท่านจะได้ครบหมดเลยนะครับ ทั้งโดเมนเนม Hosting แล้วก็โปรแกรมนะครับ ในราคาเพียงแค่พันกว่าบาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะข้อมูลทุกอย่างบนเว็บไซต์ ท่านเองก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตนเองนะฮะผมจะมี เมนวลนะฮะคู่มือในการแนะนำในการใช้งานให้ท่านนี้ฮะ และก็ท่านสามารถติดต่อสอบถามนะฮะ สอนให้จนเป็นนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ แนวทางที่สองครับที่ผมจะแนะนำก็คือว่าถ้าหากท่านมีเว็บไซต์โดยสมบูรณ์เลยนะครับมีเว็บไซต์โดยสมบูรณ์เลยแล้วก็เป็นเว็บที่มีระบบค่อนข้างใหญ่ ในแต่ละเดือนเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มนะฮะเพิ่มข้อมูลลบข้อมูลแก้ไขข้อมูลเนี่ยเป็นประจำนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าท่านอาจจะต้องจ้างคนดูแลนะฮะประจำเลยเป็นกิจจลักษณะไปเลยนะครับ โดยอาจจะต้องอธิบายขอบเขตงานให้ชัดเจนเลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งจะดีกว่านะครับที่ท่านจะลงมือทำเอง นะโดยการจ้างคนดูแลนั้นนะท่านอาจจะมองหาเป็นคนนอกบริษัทก็ได้นะฮะที่ ที่เรียกว่าเป็น outsource ออกมาเนี่ยฮะนะเพราะว่าจะจ่ายค่าจ้างถูกกว่านะฮะการรับเข้ามาเป็นพนักงานประจำนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับเรื่องว่าเว็บไซต์ของเราเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราควรจะต้องหา ผู้ดูแลหรือเปล่า นะครับถ้าหากว่าท่านเจ้าของกิจการนะครับท่านใดอาจจะ มีคำถามนะฮะเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถติดต่อ แจ้งเข้ามาได้นะฮะผมยินดี ให้คำปรึกษานะฮะตลอดในทุกแง่ทุกมุมนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้อบรมสั่งสอนทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ